สวัสดีสายล่าทุกท่านนะฮะก็วันนี้ก็มาแนะนำรัดส้นพันท้ายนะฮะของลูกซองนะฮะก็ อันนี้ที่ร้านออกแบบเองนะฮะก็แข็งแรงนะครับสำหรับลูกซอง ก็บรรจุได้หกนัดนะฮะก็แบบนี้เลยนะครับ ก็ตรงร้านผมเนี่ยก็ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความแข็งแรงตรงนี้นะฮะและที่สำคัญแถบตรงนี้จะยาวนะฮะเห็นไหมฮะว่า ลูกกระสุนมัน ยาวขนาดนี้ฮะแต่ว่าเราเสียบเข้าไปเนี่ย แทบจะไม่เห็นสีแดงที่โผล่มาตรงนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า ลูกกระสุนเนี่ยมัน มันแดงแป๊ดนะฮะเวลาที่เราอย่างเงี้ยบางที เป้าหมายของเราอาจจะมองเห็นได้แต่ว่าแถบตรงเนี้ยถ้ามันกว้างหน่อยก็จะปกคลุม แล้วก็ยิ่งคุมเยอะเท่าไหร่ก็ ไม่ให้ลูกหลุดอยู่ตรงเออไม่หลุดหล่นได้มากเท่านั้นนะฮะก็วันนี้มี หกนัดนะฮะก็เรียง ก็เทคนิคของผมนะฮะก็คือเรียงเหมือนกับสายคาดกระสุนเมื่อกี้นะฮะเรียงจากลูกเล็ก ลูก สองลูกนี้เป็นลูกเจ็ดสิบนะฮะสองลูกนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร ลูกร้อยอีกหนึ่งลูกเป็นยี่สิบเจ็ดอีกหนึ่งลูกเป็นอ่าลูกเก้าอย่างเงี้ยฮะมันจะได้ครบถ้วนทั้งหมดนะฮะเวลาที่เรา เจอเป้าหมายเนี่ยมัน จะได้หลากหลายนะฮะก็แน่นนะฮะก็ไปอย่างนี้ แค่นี้เลยก็ได้นะฮะมันแน่นติดนี่ครับ นี่นะครับ โอเค วัสดุเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าตรงนี้นะฮะเย็บ สองชั้นด้วยกันนะฮะเป็นลาย พรางทบดิจิตอลนะฮะแล้วก็ยางยืดอย่างดีนะครับแน่นซื้อครั้งเดียวก็ ใช้ได้หลายปีครับ คุ้มค่าฮะมีประโยชน์ด้วยนะครับ โอเคฝากกันไว้ด้วยฮะ รัดส้นพานท้ายลูกซองนะครับขอบคุณครับ